กูรูเอมมี่ แชลแนล นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในลพบุรีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วล่ะ มื้อเที่ยงนะฮะ ก็ กำลังหิว ก็เลยคิดว่า อยากทานอะไรที่แบบว่า อาหารแหวกแนวอย่าง บาร์แม่น้ำตรงนี้เราก็ทานมาหมดแล้วอะหลายร้านนะฮะ วันนี้อยากทานอาหารสไตล์ตะวันตก Western style นะฮะ ก็ มาร้านนี้เลยนะฮะลพบุรีสเต็กเฮ้าส์ลพบุรีสเต็กเฮ้าส์เนี่ยก็ เป็นร้านอาหารที่ Western style นะครับ ก็แบบว่า คือเป็นหนึ่งเดียวในลพบุรีนะ เขาก็บอกว่าอาหารอร่อยดูสปาเกตตี้จานใหญ่มาก นะฮะ หอมมาเลยล่ะ แล้วก็เส้นนี่ก็คือเหนียวนุ่ม ใช้ได้เลยนะฮะ ร้านนี้ก็คือลาซานญ่า เป็นผักขม หรือที่เรียกคนไทยเรียกว่าผักขมอบชีสนะฮะ แล้วก็ ต้นตำรับของการทานสเต็กก่อนอื่นก็ต้องมีการเสิร์ฟสลัด แล้วก็ขนมปังทาเนยนะฮะ คือใช้ได้ไหม ต้องเรียกว่าใช้ได้เลยเพราะว่าขนมปังเนี่ยกรอบ เนี่ยใช้ได้ คือแบบว่าตรงเนี้ย ขนมปังนี่โอเค ผ่าน อันนี้คือสเต็กหมู นะฮะของร้านนี้ คืออยากจะบอกว่าใครๆก็บอกอาจารย์คะเดี๋ยวนี้แบบร้านสเต็กเนี่ยก็มีหลายแบบนะฮะ คือทานได้อย่างนู้นอย่างนี้มากมาย แล้วก็ร้านสเต็กเนี่ยก็ เอ่อมีทั้งราคาระดับถูกจนถึงระดับพรีเมียม แต่อยากจะให้ทานแบบเอ่อ Western style ที่แบบว่า เอ่อเป็น Western จริงเนี่ยมันต้องทานระดับกลางๆถึงพรีเมียม แล้วคุณจะรู้ถึงเอ่ออรรถรสอารยธรรมของชาวตะวันตก ชาวตะวันตกเวลาเขาทานอาหารพวกนี้เขาจะไม่ทานแบบ ทีเดียวนะ เขาจะมาจานหนึ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ย แล้วก็ทานนั่งทานไปเรื่อยๆนี่เนี่ยทุ่มหนึ่งถึงห้าทุ่ม การทานอาหารของตะวันตกก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก็จะเป็น appetizer ก่อน เป็น main course นะฮะ แล้วก็จะเป็นของหวาน dessert นะฮะ ก็อยากจะบอกว่าการทานอาหารตะวันตกเนี่ย มันเป็นสไตล์ของเขาเขาทานแล้วก็จะแบบว่ามันไม่ค่อยอ้วนไง ก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าการที่เอ่อคุณได้ลองมาทานอาหารตะวันตกที่ร้านลพบุรีสเต็กเฮ้าส์เนี่ย มันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการทานอาหารของลพบุรีสเต็กเฮ้าส์คือราคา cost ไม่แพงมากนะฮะ ก็อยู่ในระดับกลางๆ แล้วก็มาง่ายนะฮะ อยู่ในซอยโรงแรมโอทูแล้วก็อยากจะบอกว่าเวลาทานอาหารพวกนี้เนี่ย ก็ค่อยๆทาน มันจะไม่อิ่ม แล้วมันก็จะรู้สึกว่ากินแล้วมันอร่อย แล้วก็มีอรรถรสในทานการทานอาหารตะวันตกนะฮะก็อยากจะบอกว่า ลพบุรีสเต็กเฮ้าส์เป็นอีกหนึ่งร้านที่เป็นร้านอาหารทางเลือกของจังหวัดลพบุรี และให้คุณได้ลองมาชิมดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ คุณจะไม่พลาดการติดตามจากเรานะครับ กูรูเอมมี่ แชลแนล ครับ